สวัสดีครับทุกคนทุกคนเคยหิวข้าวมากกว่าวันปกติหรือเปล่าครับ หมายถึงว่าวันเนี้ยเราหิวข้าวแบบหิวมาก หิวมากๆ มากมากๆมาก นั่นแหละ แล้วมาดูกันว่าผมจะสั่งอะไรมากิน หมดไป 314 บาทนะครับ <laughs> กูไม่น่าหิวเลย มาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ อาหารของเราที่เราสั่งมานะครับผม มาดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง ของอย่างแรกนะครับผมเป็นข้าวยำไก่แซ่บนะครับ ผมกดผิดนะครับ ผมจะสั่งยำไก่แซ่บแต่ได้ข้าวมาไม่เป็นไรครับผม แล้วก็ข้าวไก่ทอดนะครับผม แล้วก็จะเป็นยำกุ้งสดนะครับ แล้วก็จะเป็นลาบหมูนะครับ ที่ผมชอบกินนะครับ แล้วก็มีน้ำชาเย็นด้วย นี่ทุกคน ทุกคนเป็นไหมครับ เวลาอยู่แบบไกลๆบ้านอย่างเงี้ยครับ เวลาสั่งของแพงๆมากินอย่างเงี้ย คิดถึงแม่ตลอดเลยว่า วันนี้แม่จะกินอะไรนะ ผมไม่รู้ว่าใครไม่เป็นแต่ผมคิดถึงแกตลอดเลยเวลาผมกินของแพงๆ โอเค เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันครับ ผมขอตัวไปทานข้าวก่อนนะครับทุกคน ก็เวลาทานข้าวก็จะดูการ์ตูนไปด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวพบกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณครับ